สวัสดีลูกค้าครับ ผมช่างออสครับ เจ้าของร้านบ้านสวยผ้าม่าน จังหวัดอุบลราชธานีครับ บริการออกแบบติดตั้งผ้าม่านทั่วไทยทุกจังหวัด ออกแบบประเมินราคาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ มีแบบผ้ามากกว่าพันแบบครับ หลายเกรดหลายราคาไว้คอยบริการลูกค้าถึงหน้างานครับ จัดสรรได้ตามงบประมาณ งานติดตั้งมาตรฐานผ้าม่านสวย งานดี คุ้มค่าคุ้มราคา ลูกค้าบอกต่อผ้าม่านสวย ต้องบ้านสวยผ้าม่านครับลูกค้าครับ หน้างานวันนี้ลูกค้านัดเข้าหน้างานที่ ตำบลไร่น้อยครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นบ้านสวยสุดหรูทรงปัญญา ราคา 2 ล้านกว่าบาทครับ ในการออกแบบติดตั้งผ้าม่านหลังนี้ครับ เจ้าของบ้านเลือกติดตั้งเป็นม่านลอนเทป ครับเป็นผ้า UV 95 เกรดพรีเมียมเลยครับ ในการออกแบบทางร้านออกแบบขึ้นในระยะ2เมตร70 ขึ้นสูงได้โดยไม่มีรอยต่อครับ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นผ้าม่านทึบบวกโปร่งทั้งหลังเลยครับ สวยงามแน่นอนครับ ขอบพระคุณคุณแป๋วและครอบครัว ขอบพระคุณมากๆครับ ที่วางใจเลือกใช้บริการร้านบ้านสวยผ้าม่านครับ งานติดตั้งดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานครับ เดี๋ยวคอยติดตามผลงานการติดตั้งผ้าม่านแบบลอนเทปบ้านหลังนี้ครับ ขอบพระคุณมากๆครับ